ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ถ้าพวกเราเป็นคนคนเดียวกัน อะไรทำให้นายดูชั่วร้ายกว่าฉันล่ะ ปีศาจที่แท้จริงเกิดมาพร้อมความเจ็บปวดและความสูญเสียนายจำได้ดิ เมื่อตอนฉันยังเด็กที่ Space Colony Ark ฉันมีรถไฟที่เป็นของเล่น
ฮ่าฮ่ารถไฟละ
และวันหนึ่งมันก็หายไป
ปูนปูนไปไหนแล้วอะ
แค่นั้น แค่นั้นเองเหรอ นายหมายความว่าอย่างไง นั่นเป็นความหลังที่ทำให้นายเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ มันดูเศร้ามากขนาดนั้นเลยเหรอ พวก คือฉันต้องมาเห็นมาเรียตาย ฉันหมายถึงฉันเห็นเธอถูกยิงแล้วก็ตาย แล้วนายมาบอกฉันว่ารถไฟนายหายไปอย่างนั้นเหรอ นั่นคือทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆเหรอ เอาจริงดิ ฉันมี ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยน คนที่สร้างฉันพยายามจะทำลายโลก และฉันก็ถูกกักขังเป็นเวลา ห้าสิบ ปี ฮะ แล้วนายรู้สึกยังไงที่นายเสียรถไฟของเล่นไปล่ะ ฉันไม่เคยเสียรถไฟของเล่นฉันไป แต่ก็ถ้านายยังเสียมันไปอยู่ดีนะก็ยังชั่วร้ายอยู่ดี